สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบวรลักษณ์ แสนดี นิสิตชั้นปีที่ 3 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ โดยงานแรกนะคะจะเป็นให้ AI จำหน้าเราค่ะ โดยใช้ AI ของ Teachable Machine นะคะ เราจะเลือกรูปดารามา 3 ท่านค่ะ นั่นก็คือคุณหม่ำ คุณณเดชน์ แล้วก็คุณแน็กชาลีนะคะ แล้วก็ทำการใส่รูปเราลงไปค่ะ เพื่อดูว่าเราหน้าเหมือนดาราท่านไหนค่ะ ในที่นี้เราหน้าเหมือนคุณแน็กชาลีนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาถึงงานที่ 2 กันแล้วนะคะ เราใช้ Pic2Box ค่ะในการทำ จะมีเขียนโค้ดเป็น Python ChatGPT แล้วก็ Text to Speech นะคะ ซึ่งเราจะมีตัวละครเป็นแมงกะพรุนตัวน้อยจ้อยล่อยของเรานะคะ เราจะใช้ ChatGPT ในการถามตอบ แล้วก็ใช้ Text to Speech ในการอ่านข้อความนั้นออกมาเป็นเสียงค่ะ ต่อไปจะเป็นงานที่ใช้ AI ThaiGen นะคะ ซึ่งเป็นการประมวลผลจากกล้องหน้าค่ะ โดยเราจะเลือกจุดเด่นจาก 1 จุด ในที่นี้เราเลือกเป็นปากนะคะ ก็คือถ้าเราอ้าปากเนี่ย ลูกโป่งในบล็อกทางด้านขวาที่เป็นสีเหลืองเนี่ย มันก็จะลอยขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่อ้าปากเนี่ย ลูกโป่งก็จะหล่นลงค่ะ การที่เราทำใน AI ในตัวชื่อว่า Welcome to Colab นะคะ ซึ่งเป็นการเขียนโค้ด รันโค้ด เราจะเลือกภาพสีมาหนึ่งภาพค่ะ แล้วก็ทำการเขียนโค้ด แล้วก็รันโค้ดค่ะ จะกลายเป็นภาพขาวดำค่ะ สำหรับงานที่ 5 นะคะ จะเป็นการใช้ Welcome to Colab เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจะเป็นการที่เรานำภาพที่มี noise มากๆ เนี่ย มาทำเป็นภาพที่ไม่มี noise นะคะ ก็คือเขียนโค้ด รันโค้ด แล้วเราก็จะได้ภาพที่ไม่มี noise เลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนจาก Welcome to Colab นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะเป็นการเพิ่ม noise ค่ะ เราจะใช้ภาพเดิมหรือว่าเลือกภาพใหม่ที่คมชัดขึ้นมาก็ได้ค่ะ เขียนโค้ด รันโค้ด แล้วเราก็จะได้ภาพที่ noise มันเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการใช้ AI ThaiGen ประมวลผลด้วยกล้องหน้าโดยการใช้มือของเราเป็นตัวจับนะคะ ซึ่งมือของเราเนี่ยก็จะจับแล้วก็ไปเป็นโน้ตในบล็อกข้างๆค่ะ ที่เป็นสีเหลือง ก็จะขึ้นโน้ตตามที่มือของเราทำอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็น Certificate ของ Google AI Essential นะคะ ซึ่งเราต้องเข้าสัมมนาค่ะ จากนั้นก็เข้าไปใน Coursera เพื่อเรียนที่ Google เขาให้มาต่างๆนะคะ จากนั้นจึงจะได้เกียรติบัตรออกมาค่ะ นี่เป็นการถ่ายรูปรวมของผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา Google AI Essential นะคะ เพื่อโชว์เกียรติบัตรและโชว์ว่าเราเรียนจบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นงาน Midterm ค่ะ ซึ่งเป็นงานกลุ่ม เราได้หัวข้อเป็น Body นะคะ ก็คือเราจะใช้ AI ThaiGen ในการสร้างเกมขึ้นมาค่ะ เราเลือกเกมเป็นกระต่ายนะคะ ก็คือใช้ Body ในการทำท่าต่างๆค่ะ ก็เรามีหน้าที่เป็นคนตัดวิดีโอแล้วก็ช่วยคิดเกมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ช่วยสาธิตการเล่นค่ะ ดังนั้นไปชมผลงานของเราได้เลยค่ะ ถ้าเราเจอลูกโป่งในแนวต่ำเราต้องการกระโดดให้เราจับหัวแบบนี้ค่ะ กระต่ายก็จะกระโดดข้ามลูกโป่งไปได้ค่ะ สำหรับงานสุดท้ายนะคะเป็นงาน final เราได้ทำเป็นวรรณคดีไทยที่เป็น AI นะคะ ซึ่งเราเลือกวรรณคดีนางวันทอง ตอนประหารนางวันทองค่ะ ดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นคนที่ gen ภาพในฉากที่ 6 ฉากที่ 7 แล้วก็ฉากเปิดค่ะ ซึ่งเนี่ยคือหน้าปกของกลุ่มเรานะคะ สวยไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานของเรากันเลยค่ะ